สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับรายการต่อเลโก้เลโก้ด้วยกันเถอะนะครับผม วันนี้เราก็จะมาต่อเจ้าเลโก้ Star Cnntenn นะครับผม เพื่อเป็นการเสียเวลาเรามาต่อกันเลยครับ
ซอมบี้วีทีเดี
ตอนนี้น้องชายของผมก็ทำหน้าที่ในการต่อเจ้าตัวคนนะครับ ส่วนผมมีหน้าที่ในการต่อเจ้าหุ่นยนต์กับรถนะครับ
เอ
ตอนนี้เราก็จะได้เริ่มจะได้ตัวฐานของมันแล้วนะครับ
โอ้ โอ้ย ซอมบี้จริงๆนะจ๊ะ เดี๋ยวจะ เลี้ยงซอมบี้อ่ะ ต้องต่อแขนไหม
อืม ครับ ไอ้เจ้าตัวใหญ่ตัวนี้นะครับผมมันจะรวมแล้วชิ้นส่วนของมันก็ จะมีอยู่เป็นตามนี้นะครับผม สามร้อยสี่สิบสอง ชิ้นนะด้วยกันนะครับผม รวม ถึงตัวรถของมันตัวรถด้วยนะครับ
เฮ้
เอาละครับผมตอนนี้เราก็ จะมา ต่อเจ้าตัวฐานนะครับ คงไม่มีอะไรเหลือแล้วนะ โอเค
นี่พี่แฟนน้องต่อแขนได้ ครึ่งหนึ่งแล้วอ่ะ
โอเคครับ
ป้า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 มังกร
อืม อย่าเสียงดังครับ
นี่พี่เฟรนน้องต่อแขนสองครั้งได้แล้ว
โอเคครับ
นี่ ไอ้ใส่ กับอัปเกต แป๊บนึงค่ะ ตึงแต่ตึงตึงแต่
ชิ้นส่วนปิว
โอ้ อ้าว มันจะเป็นหุ่นยนต์นะครับ แต่เขาใส่ชุดหุ่นยนต์นะครับ
ใส่ชุดเกราะชุดอวกาศ
เป็นชุดเกราะแบบอวกาศนะครับ จะป้องกันอะไรอ่ะ
เราก็จะมาต่อแขน
ช่าง
ของมันนะครับ
เสียงก็จะเสียงก็จะ
ครับ เราก็จะมาต่อเป็นแบบปืนกันนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะต่อปืนกันนะครับ
อ่าเป็นไรเฟิลอีกอัน
อืม
ทำไมมีปืนไรเฟิลสองเนี่ย
อุ้ย โทษ
โอ้
ป๊อบ ได้ละปืนใหญ่ กับอันนี้ ชอบ
ไหนขอชมผลงานของน้องสตางค์หน่อยครับ
ยังไม่เสร็จเลย
ไหนดูหน่อย เอา ยังไม่เสร็จเหรอครับ
ใช่
ไม่เสร็จเราก็ไม่ช่วยพี่เฟรมต่อเลยเหรอลูก
ต่อไปเราก็จะต่ออันนี้ส่วนขาของมันนะครับ
อุ๊ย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 โอ๊ยโอเคผม
อืม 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 โอเค
อืม
ส่วนต่อไป
อุ๊ยนี่ไง นี่พี่เฟรม
ครับ
น้องทำตำรวจมีสายให้พี่เฟรมขอบคุณน้องหรือยัง
โอเค ขอบคุณมากเลยนะ น้องชาย
พี่เฟรมน้องต่ออันนี้ให้พี่เฟรม
อู้ ขอบคุณมากครับ อืม โอเค เราจะเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ
เหลืออีกตั้งเยอะ เหลืออีกตั้งสาม
โทษทีอันนี้มันบัง อ่ะ เริ่มจะมาต่อกันแล้ว ปักเขาให้ อืม ติดยาก อืม อุ๊บ อุ๊บ โอเค
โอ้ อ่าเจอแล้ว
ร้ายกาจ
แค่จะเจอ นี่ครับผลงานของผมเสร็จแล้วครับ
อืม
ไหน
นี่
ขอโชว์หน่อย
นี
ว้าว
่
ว้าว มันสวยมาก
เหมือนกับที่เราจะเป็นโอซ่า ตังมันไม่ได้ต่ออย่างนี้ เดี๋ยวพี่ต่อเอง แม่ตอบก่อนแป๊บนึง หลังจากที่เราได้ต่อไอ้เจ้าตัวลำตัวตัวใหญ่ๆเรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็จะมาต่อเจ้าไอ้ตัวห้องของคนขับนะครับผม แล้วก็ขาด้วย คนขับภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า pilot นะครับ
มาตั้งโชว์แล้วนะ
ขา นะครับ
ครับ
โอเค ต่อขานะครับ นี่ขามันจะเป็นแบบนี้นะครับ อุ้ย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 เกือบหลุดเรียบร้อยได้ขามาแล้วเป็นขาแมงมุมสี่ขา นี่ เป็นตัวแบบนี้นะครับผม
คอแห้ง
นี่นะครับผม มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมกับไอ้เจ้าตัวนี้แต่มันขาดอะไรบางอย่างไป
แต่เอาน้ำแดงไป
มันก็คือหัวลำตัวของเจ้าไอ้ตัวนี้นั่นเอง ห้องคนขับนะครับ เราจะมา
น้ำแดงไหมเหลือคอแห้ง
ต่อเจ้าห้องคนขับกันนะครับ โอเค เดี๋ยวพี่กิน เดี๋ยวพี่กิน เดี๋ยวพี่ค่อยกินนะ เอาล่ะ เราจะมาต่อเจ้า นี่ เจ้าห้องคนขับกันนะครับ ก็จะต่อเจ้าคน ต่อไปเราก็จะต่อไอ้เจ้าห้องคนขับกันนะครับ อ่า
เล่นเกมไปชิวๆดีกว่า
เอาละ
เห็นมากกว่าแล้ว
โอ้
สวัสดี
โอเค
The Western Desert. The zombie race. The zombie race fight. The zombie ไฟซอมบี้ โอ้ย ก็เป็นอย่างนี้ตลอดเลยแท็บเล็ตอะ เรีย
อืม
จริง นี่แม่ของจริงเลย แต่เป็นการ์ตูนนะครับ รวมเพลง
นี่เราก็ได้มาแล้วนะครับ
จริงโกซา เฮ้ย
ดำน้ำใหญ่เลยอะ
เออ อืม โอ้
น้องตังดำน้ำอ่ะ
ค่ะเปิดเสียงดังก็ไม่ต้องร้องก็ได้
<laughs> โอเค ลูกไม่เก่งร้องได้ไม่เป็นไรลูก
เนี่ยทีนี้ของจริงเลย
แล้วก็ไปแบบนี้นะครับ
เพลงนี้
อะไร
ตังเพิ่งโหลดมา
โอเคครับน้องชาย ได้แล้วครับผม เราก็จะประกบไปเป็นแบบนี้นะครับ ครับ อ่า ได้แล้ว นี่เป็นอย่างนี้นะครับ ทำได้แบบนี้เลยครับผม ต่อไปแล้วปุ่มผมจะเอาไว้ตรงนี้นะครับ ต่อไปก็เป็นรถ ก็ตามนี้เลยครับ นี่ก็คือ รถมันจะเป็นอย่างนี้นะครับผม ก็เราจะต่อรถกันอีกทีนะครับผมไม่เป็นการเสียเวลาเรามาต่อกันอีกที
ว่า อะไรอ่ะ
อ๋อ โทษครับ ตอบผิดครับ
อืม เพลงอะไรก็ไม่รู้
อือฮึ
อุ้ย มีไรโหด มีไร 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 มีไร
อือฮึ ตอนนี้เราก็จะต่อรถกันนะครับ แล้วเราก็จะทำตัวฐานรถก่อนนะครับ และตอน
โอ้
นี้ เรากำลังจะต่อ
มาต่อย
รถ ฐาน ตอนนี้ผมกำลังต่ออยู่นะครับผม
นี่ขว้าง
น้องผมกำลังจะเปิด ตอนนี้น้องผมเปิดเพลงให้เป็นกำลังใจผมอยู่นะครับ
บิดคอ โอ้ยเอาต่อย
เรียบร้อยนะครับ
จบ นี่ นี่
อืม แล้วมันมีอะไรติดต่อ
เออเซ That's your thing.
Next Thursday
นี่เหยียบเลย นี่โดนเหยียบ เออ เออ เอออันนั้นเลย อืม นะครับแผนตังหายได้ครึ่งหนึ่งแล้วครับ
โอเค
พรุ่งนี้ก็ลงสระว่ายได้แล้วดิ
เอาเจ
This is the end of day. Then I will you. Next Thursday.
Oh, whoa, whoa. One, two.
มันมีคำหนึ่งที่มันพูดไม่เพราะอยู่อะตัง
แต่น้องชอบนะ แต่น้องชอบเพลงนี้นะ
เออแล้วแต่ตังอะ
คำเดียวอ่ะ เอ้ยสามคำใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวต้องให้ดูน่ากลัวกว่านี้ น่ากลัวนะครับ
น่ากลัวมาก
ไม่อยากดูเหรอ
เออ
น่ากลัวเหรอ
ปิด
อย่างนั้น
อุ้ย
ทำไมต้องบอกเพื่อนกันด้วย ไม่อยากฟังฟังเลย ทำเพื่ออะไร
นี่คือรถนะครับผม นี่ก็จะเป็นแบบนี้
เมื่อกี้อะไรปั๊มปั๊มอย่างนั้นอะ
อันสุดท้ายก็เป็นภูเขาไฟนะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็รีบต่อเลยดีกว่า เพราะมันเล็กอยู่
อันนี้ตอนที่สอง
อุ้ยเด้ง
อุ้ย
โอเค อันนี้เหลือก็ไม่เป็นไร อันนี้ต้องไอ้สองอัน เย้ ตอนนี้ก็เสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่กล่องใหญ่เท่านี้เลย ก็เป็นอย่างนี้นะครับผม ก็หุ่นยนต์ก็เป็นตัวนี้ นี่ก็เป็นรถนะครับผม นี่คือรถ และตัวคนที่อยู่ข้างในหุ่นยนต์ และตัวรถยังไม่รู้ว่ามันเข้ายังไง แต่ก็ช่างเถอะ ตอนนี้เราก็ได้ต่อเจ้าภูเขาไฟแล้วนะครับผม เย่ ก็ สำหรับวันนี้ก็ขอต่อนะครับผมก็เป็นกล่องแรกนะครับ ส่วนกล่องที่สองที่เหลือนะครับผมจะไว้ต่อวันหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ด้วยนะครับ นี่รถเป็นไง กับ กับหุ่นยนต์นี่เป็นไง อืม นี่เป็นไงบ้าง ใหญ่ไหม โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน
สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนนะครับ
ไม่มองกล้องเลย
บ๊ายบายครับ
ซีซีเรสเดย์เจอปืนครับ